สังคมไทยไม่เคยว่างเว้น คนกร่างจากลูกนักการเมือง ลูกคนรวยและลูกคนมีสี คุณว่าจริงไหมครับ ปี ห้าสิบ มึงไม่รู้หรอว่ากูลูกใคร นายชนสวัสดิ์ผู้เป็นต้นฉบับของคำกล่าวนี้ พูดหลังถูกเรียกตรวจแอลกอฮอล์ขณะตั้งด่าน พร้อมสั่งลูกน้องทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ตำรวจ ปี ห้าสาม คดีแพรวา หลานนายพลเอกนามสกุลดัง ขับรถฮอนด้าพุ่งชนรถตู้โดยสารบนทางด่วน เสียชีวิต เก้า ราย หลังเกิดเหตุ นั่งเล่นโทรศัพท์ไม่สนใจโลก ปี ห้าห้า คดีบอสทายาทอยู่วิทยา เศรษฐีติดอันดับโลก ขับรถเฟอร์รารี่ ชนนายดาบตำรวจสน.ทองหล่อ เสียชีวิต ลากล่างกว่า สองร้อย เมตร เป็นอีกหนึ่งคดีที่กระบวนการยุติธรรม สั่นสะเทือนและสั่นคลอน ส่วนอีกตระกูลที่ดังไม่แพ้กัน คืออยู่บำรุง ทั้งอาจหาญ วันและดวง ล้วนมีคดีติดตัว ดังสุดคดีดาบยิ้ม ที่วันนี้ยังหาตัวไอ้ปื๊ดไม่เจอ ถึงขนาดวันที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ผู้จัดการออนไลน์ต้องสรุปเรื่องราวเพื่อเตือนสติ ปี หกห้า สาวเมากร่างขับรถเบนซ์ย้อนศร ถึงขนาดใช้รองเท้าฟาดหน้าตำรวจ พร้อมพูดว่า รู้ไหมกูลูกใคร ล่าสุดสดสดร้อนๆ นายพีทลูกชายนายกเบี้ยว ผู้ยิ่งใหญ่แห่งธัญบุรี มีคุณลุงคุณป้าเป็นคู่กรณี นายพีทบอกตำรวจทางหลวงเองว่า ผมเป็นลูกนายก พ่อผมชื่อเสียงดังในพื้นที่ เป็นหลานน้าต่ายผบ.ตร.เดี๋ยวพวกคุณก็ต้องมาขอโทษผม นี่แหละครับ ประเทศไทย ในงานวิชาการระบุชัด ที่ใดมีชนชั้น ที่นั่นมีคนกร่าง เพราะการกร่างมันแสดงว่าตัวเองมีอำนาจมากกว่าคนทั่วไป และหมายถึงการอยู่ในชนชั้นที่สูงกว่านั่นเอง จึงทำให้สังคมไทยเต็มไปด้วยผู้คนที่มักใช้ความกร่างในการแก้ปัญหา และเป็นทางออกของปัญหา เพราะมันอาจศักดิ์สิทธิ์กว่ากฎหมายที่มีอยู่ แล้วเมื่อไหร่ประเทศไทยจะหมดไป คนกร่างของลูกนักการเมือง คนรวย และคนมีสี หรือต้องให้พ่อแม่ออกมาบอกและยอมรับว่า ผมผิดเอง ผมไม่มีเวลาดูแลลูก ดิฉันผิดเอง ยอมรับขาดการอบรมสั่งสอนลูก แล้วคุณล่ะครับ คิดอย่างไรกับเรื่องนี้